สวัสดีคุณผู้ชมและนักสะสมทุกท่านกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ อี พี นี้ผมไม่ได้จะมารีวิวอะไร แต่ผมจะมาตอบคำถามคลายข้อสงสัยของเพื่อนๆหลายๆคนที่ถามกันเข้ามาว่า แก๊ปกันกับ blank gun เนี่ยต่างกันยังไงนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนี่ย ผมมี quiz ให้ทุกคนทายกันเล่นๆนะครับว่ากระบอกไหนเป็น blank gun กระบอกไหนเป็น cap gun กระบอกไหนเป็นปืนจริง และกระบอกไหนเป็น บี บี gun ครับ ติ๊กตอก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  อ่ะเฉลยนะครับ ทั้งหมดนี้ในนี้เนี่ยไม่มีปืนจริงอยู่เลยนะครับ แม้กระทั่งตัวผมเองก็ไม่มีปืนจริงอยู่ในครอบครองนะครับ ไม่มีปืนเถื่อนด้วย ไม่มีอะไรที่สามารถที่จะไปเอาชีวิตคนได้ พูดกันอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะไล่ให้เพื่อนๆดูว่าอะไรเป็นอะไรบ้างนะครับ กระบอกแรก โมเดลแก๊ปกันครับ กระบอกที่สอง blank gun ครับ กระบอกที่สาม โมเดลแก๊ปกันครับ กระบอกที่สี่ บี บี gun ครับ อ่าทายถูกกันไหม ถ้าทายถูกหมดเลยเนี่ยผมยกนิ้วให้เลยสุดยอดมาก อ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าประเด็นของเรากันดีกว่าว่า blank gun และแก๊ปกันเนี่ยต่างกันยังไงนะครับ เอา บี บี gun ออกไปก่อน บี บี gun เนี่ยผมคิดว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วล่ะ อ่ะทีนี้เรามาเริ่มต้นด้วยโมเดลแก๊ปกันกันก่อนดีกว่านะครับ ที่เห็นอยู่นี้เนี่ยเป็นลูกกระสุนของแก๊ปกันนะครับ ซึ่งเขาจะใช้แก๊ปห้ามิลลิเมตรเนี่ยยัดเข้าไปในหัวกระสุนแบบนี้ แบบให้ด้านแก๊ปเนี่ยหงายขึ้นออกมาทางนี้สำหรับกระบอกนี้เนี่ยระบบการทำงานของเขาก็คือ นกเนี่ยจะไปกระแทกกับตูดเข็มหลอก จริงๆแล้วปืนกระบอกนี้จะไม่มีเข็มที่จะเอาไว้แทงชนวนนะครับ มันจะเป็น เหมือนลูกเลื่อน ที่จะเลื่อนลูกกระสุนเนี่ย ให้ไปกระแทกกับเข็มหน้า มันจะมีเข็มอยู่ภายในลำกล้องอีกเข็มหนึ่งเพื่อที่ว่าไอ้แก๊ปข้างหน้าลูกเนี่ยมันจะได้ไปกระแทกที่เข็มแล้วก็แตก แล้วเราก็ค่อยชักยิงใหม่ทีละนัด ซึ่งอันเนี้ยเป็นระบบของแก๊ปกันรุ่นเก่าที่เป็นโลหะ แก๊ปกันโลหะรุ่นเก่าๆเนี่ยจะเป็นระบบนี้กันซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยเขายังคิดค้นระบบ blowback สำหรับแก๊ปกันไม่ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ด้วยความที่มันเป็นโลหะเนี่ยมันมีความหนักของสไลด์นะครับ แรงของแก๊ปเนี่ยอาจจะไม่มากพอ ในสมัยนั้นก็เลยยังไม่มีแก๊ปกันที่เป็นโลหะแล้ว blowback ได้ อันนี้คือหลายสิบปีมากๆนะครับกระบอกนี้ พวกที่เป็นโลหะทั้งหลายเนี่ย ยิ่งถ้าเป็นสีดำหรือว่าสีอะไรก็ตามที่ไม่ใช่สีขาวกับสีทองสีเหลืองเนี่ย นั่นแสดงว่าโมเดลแก๊ปกันกระบอกนั้นเก่ามาก เพราะว่า ยุคใหม่ๆเนี่ยปืนแบบนี้ไม่มีแล้ว มีแต่โลหะที่เป็นสีทองเท่านั้น แล้วก็มีระบบ blowback แล้ว แต่ว่าก็ มีไม่ครบทุกรุ่นครับ มีน้อยรุ่นมากที่จะเป็น <coughs> ปืนโลหะที่ blowback ได้ อ่ะผ่านไปสำหรับ แก๊ปกันระบบแรกนะครับ ระบบเก่า ทีนี้มาดูแก๊ปกันระบบใหม่กันบ้าง หลักการทำงานของโมเดลแก๊ปกันรุ่นใหม่ๆเนี่ยที่เป็นวัสดุพลาสติกหรือว่าเป็นวัสดุเฮฟวีเวทเนี่ยเฮฟวีเวทก็คือวัสดุที่เป็นประเภทโพลิเมอร์หรือว่าเป็นเรซินผสมกับของโลหะ ซึ่งทำให้ตัว วัสดุของเขาเนี่ยมีน้ำหนักที่มากขึ้นแล้วก็มีความแข็งแรงมากขึ้น แต่ว่า มันจะมีรุ่นเฮฟวีเวทอย่างเช่นตัวนี้ที่เป็นกรณีที่ ภายนอกเป็น เอ บี เอส แต่มีการถ่วงน้ำหนักด้วยโลหะตามจุดต่างๆทำให้มันมีน้ำหนักเยอะ อันนี้ก็คือเป็นเฮฟวีเวทอีกประเภทหนึ่ง ทีนี้หลักการทำงานของเขาคือ เวลาที่เราขึ้นลำแล้วเราเหนี่ยวไกไปเนี่ย นกจะไปฟาดกับตัวเข็ม เข็มเนี่ยก็จะพุ่งออกมา กระแทกกับลูก ลูกก็จะถูกตบไปกระแทกกับเข็มหน้าข้างในลำกล้องอีกทีหนึ่งเขาจะมีเข็มหน้าอยู่ด้านในลำกล้อง ในลูกเนี่ยจะมีแก๊ปที่อยู่ภายในนี้ แล้วเรามีชิ้นส่วนลูกตัวนี้ เวลาที่ลูกโดนผลักไปเนี่ย เข็มหน้าเนี่ยก็จะแยงเข้าไปในรูนี้ แล้วก็ไปกระแทกกับตัวตอกแก๊ปตัวนี้ แล้วตัวนี้ก็จะพุ่งเข้าไปกระแทกกับแก๊ปอีกทีหนึ่งทีนี้พอเกิด การระเบิดของแก๊ปเกิดแรงดันขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะผลักชิ้นส่วนนี้ ออกไปด้านหน้า แต่ทีนี้มันชิ้นส่วนนี้มันไปไหนไม่ได้เพราะมันติดเข็มอยู่ แรงดันก็เลยย้อนกลับไป มันจะมีแค่แก๊สบางส่วน หรือควันบางส่วนที่พุ่งออกไปเล็ดลอดออกไปได้ด้านหน้า แต่ว่าแรงดันส่วนใหญ่จะถูก ดันกลับไป ลูกก็จะถีบสไลด์ แล้วก็สลัดปลอกออก แล้วลูกใหม่ก็จะป้อนขึ้นมา หลักการของเขาของแก๊ปกันเนี่ยจะมีประมาณนี้สำหรับแก๊ปกันรุ่นใหม่ๆที่เป็นระบบ blowback แล้ว แล้วแก๊ปที่ใช้กับลูกกระสุนของโมเดลแก๊ปกันเนี่ยก็จะเป็นกล่องแบบนี้ จะเป็นถ้วยๆแบบนี้เราแกะออกมาแล้วเราก็ใส่เข้าไปในตัวลูกนะครับ ซึ่งความต่างของโมเดลแก๊ปกันกับ blank gun เนี่ยก็คือ แก๊ปกันสามารถที่จะเปลี่ยนแก๊ป ใส่ในลูกเนี่ยใหม่ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆใช้ปลอกลูกเดิมเนี่ยซ้ำๆส่วน blank gun เนี่ย เขาจะมีลูกเฉพาะของเขา ลูกของ blank gun ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือลูกปลอกเงิน มีเป็นรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ รุ่นใหม่จะกล่องเล็กกว่า เห็นเขาเคลมว่าแรงดัน หกร้อยจากเดิมเนี่ยสี่สามศูนย์หรือสี่หกศูนย์ไม่แน่ใจ แต่เพิ่มมาเป็นหกร้อยแล้วก็มีรูปทรงที่ ต่างไปจากเดิมนะครับ ผมแกะให้ดูเลย ให้เพื่อนๆที่เล่น blank gun เนี่ยได้ตัดสินใจด้วยว่า จะซื้อลูกเวอร์ชันเก่าหรือเวอร์ชันใหม่ดี อ่ะ รูปทรงเขาเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้เก่า อันนี้ใหม่ คล้ายๆกันครับ ใกล้เคียงกันเลย แต่ผมรู้สึกว่าตัวนี้น่าจะมีความดังมากกว่า เพราะว่ารูของปลอกกระสุนมันใหญ่ดี แล้วเขาก็เคลมมาอยู่แล้วแหละว่ามันดังกว่า แล้วก็แรงดันเยอะกว่า กระสุนของ blank ก็จะมีประมาณนี้ ระบบของ blank ก็คือบรรจุกระสุนในแมกกาซีน แล้วก็เล่นเหมือนปืนจริงเลย แล้วก็ขึ้นลำไปแล้วเหนี่ยวไกไปปุ๊บ blowback สลัดปลอกแล้วก็ลูกใหม่ก็ขึ้นมา ทีเนี้ย มันจะต่างกับแก๊ปกันตรงที่ว่ามันจะไม่มีเข็มหน้าครับ แต่มันจะอาศัยแรงดันที่ลูกเนี่ยพ่นออกไปด้านหน้าเนี่ย แล้วพ่นออกไปแล้วไปเจอกับ แกนเหล็กหรืออะไรต่างๆ ที่เขาทำไว้เพื่ออุดแรงดัน เขาจะมีจุดอุดแรงดันในบางรุ่นเนี่ยสามารถถอดได้ แต่พอถอดไปปุ๊บ สไลด์ไม่ blowback เพราะว่ามันโล่งเกินไป ลูก blank เนี่ยไม่ได้มีแรงดันมากพอที่จะถีบสไลด์ได้ด้วยตัวเองนะครับ มันจะต้องมีการอั้นในลำกล้อง อั้นแรงดันเอาไว้ เพื่อให้มีแรงดันย้อนกลับไปถีบสไลด์ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เขาทำคลิปทดสอบกันว่าเอาลูก blank ไปใส่กับปืนจริง มันยิงได้นะครับ ผมเคยเห็นอยู่ มันยิงได้แต่ว่ามันไม่ blowback เพราะว่าปืนจริงเนี่ยมีลำกล้องที่โล่งโล่งเลย เพื่อที่จะขับหัวกระสุนออกได้ แล้วแรงดันของกระสุนจริงเนี่ย ก็มากพอที่จะขับหัวกระสุนออก แล้วก็ถีบสไลด์ของตัวเองได้ด้วย แต่แรงดันของลูก blank gun เนี่ยไม่ได้มากขนาดนั้นครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมทุกๆคลิปหลาย ๆ คลิปที่ผมพูดไปเนี่ยว่าอย่าเอาของพวกนี้ที่มันไม่ใช่ปืนจริงอ่ะอย่าเอาไปแปลง ไม่ว่าจะบีบีกันจะแก๊ปจะ blank จะอะไรก็ตามเพราะว่าเขาออกแบบมารองรับกับแค่แรงดันแค่นี้เอง พวกสไลด์อะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้รองรับแรงดันได้เยอะ ถึงจะมีสายแปลงที่แบบ แปลงลำกล้องทำลำกล้องสแตนเลสมายึดใหม่ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ เฟรมสไลด์ นกหรืออะไรต่างๆที่เป็นกลไกของเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้รับแรงดันของลูกกระสุนจริงได้ขนาดนั้น ซึ่ง บางคนก็เคลมว่าโอ้ยแปลงยิงยันลูกบวชอ่ะถ้าคุณโชคดีคุณได้ของทนขนาดนั้นก็โอเค แต่ผมก็ไม่แนะนำอยู่ดีแหละ แต่ถ้าคุณโชคร้ายก็มีหลาย ๆ เคสที่เขามา บอกมาเตือนมากล่าวบอกกล่าวกันในกลุ่มว่าอย่าไปแปลง สไลด์แตก ชิ้นส่วนแตก เข้าเบ้าตา ตาบอด เข้ากะโหลก พิการ เยอะแยะครับ พวกที่เอามาแปลงแล้วบอกว่า เอ๊ยยิงไปตั้งห้าสิบนัด ยิงตั้งร้อยนัดไม่เห็นเป็นอะไร แต่มีเคสที่ยิงไปแล้ว พิการอีกไม่รู้กี่เคส เขาไม่ได้มานั่งบอกคุณว่า ผมแปลงปืนเถื่อนนะ แล้วผมก็ยิงแล้วผมเกิดอุบัติเหตุ ผมพิการผมอะไรอย่างเงี้ย จะรู้กันอีกทีก็คือ ออกข่าวบ้าง หรือรู้กันในกลุ่มบ้าง มีเคสต่างประเทศก็อีกมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นไม่สนับสนุนเลย ให้เอา ของพวกนี้ ไปแปลงนะครับ แม้แต่แก๊ปกันเนี่ยก็ไม่ไม่ได้สนับสนุนให้เอาไปแปลงใส่ลูกแบงค์นะครับ มันไม่ควรเลย เพราะว่า บริษัทที่ผลิต blank gun เนี่ยเขาคำนวณแรงดันเขาคำนวณการอั้นของลำกล้องเนี่ยมาดีแล้วเขาคำนวณมาว่าอ่ะอันนี้มันใช้ได้นะมันปลอดภัยผ่านมาตรฐาน แต่แก๊ปกันเนี่ยเขาไม่ได้คำนวณมาครับเขา ทำมาให้แค่ มีแก๊ปใส่หน้าหัวกระสุนแล้วยิงไปแล้วเสียงดังโป้งแล้วก็ชัก คัดปลอกมีแค่นี้เอง แล้วก็อีกคำถามนะครับที่หลายๆคนถามเข้ามาว่ามีหน้าร้านไหมครับหน้าร้านอยู่ไหนคือผมจะบอกว่าผมไม่ได้เป็นร้านค้าครับผมไม่ได้เปิดร้านขายปืนหรือขายอะไรคือผมเป็นคนที่สะสมแล้วก็ได้มามือสองแล้วผมก็ปล่อยต่อมือสองตัวไหนที่ไม่ถูกใจแบบได้มาแล้วก็ มันมันหนักมันก็ไม่ได้ไม่เข้ามือผมก็ปล่อยต่อ ตัวไหนเบื่อแล้วไม่อยากสะสมก็ปล่อยต่อ แต่มันจะมี เกรียนประเภทหนึ่งครับ ผมเพิ่งเจอมาเลยผมขออนุญาตระบายในคลิปนี้แล้วกันไอ้เกรียนคนนี้มาทักหาซื้อลูกดัมมี่ครับ อ่าผมก็บอกว่าผมมีแบบนี้เป็นลูกไดไฟมีสปริงด้านในผมขายเท่านี้ อ่ามันก็บอกว่าถ้าผมเอาห้าลูกเอาสิบลูกลดได้ไหมนู่นนี่นั่นอ่าผมก็ตอบไป ต่อราคาแล้วเสร็จเสร็จสับแล้วก็หายเงียบไปนะผมไม่ได้ว่าอะไรเลยนะไม่ซื้อไม่เป็นไรทีนี้ผ่านไประยะหนึ่งทักมา ส่งรูป พวงกุญแจที่เขาไปซื้อมาจาก Lazada พวงกุญแจกระสุนเนี่ย คือเขาซื้อมาในราคานัดหนึ่งมันถูกเพราะมันเป็นพวงกุญแจ ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะส่งพวงกุญแจมาขิงผมทำไมว่าได้มาในราคาถูกกว่าผมเลยบอกว่าของผมอ่ะมันเป็นลูกไดไฟของญี่ปุ่น มันคนละเกรดกัน มันบอกผมร้อนเหรอผมไม่ได้ร้อนนะครับแต่ผมรำคาญ คือมึงไม่มีค่าอะไรให้กูต้องมานั่งร้อนกับมึงหรอกเสียเวลากู กูไม่ให้ค่า แถมมีการบอกว่าผมเคยเห็นของจริงหรือเปล่าเหมือนประมาณว่ามันเคยเห็นของจริงแล้วเนี่ยไอ้พวงกุญแจที่มันซื้อมาเนี่ยเหมือนของจริงเรื่องของมึงครับ กูเคยเห็นหรือไม่เคยเห็นก็เรื่องของกูครับ แต่อยากจะถามกลับเหมือนกันว่า มึงเคยเข้าสนามยิงปืนไหม มึงเคยยิงปืนจริงหรือเปล่ามึงเคยยิงลูกอะไรบ้าง แล้วแถมมีการใส่ร้ายผมว่าไปเอาลูกปืนของใครมาลงขายมีหน้าร้านหรือเปล่าขายของอะไรเงี้ยขอตอบเลยนะว่า กูจะมีหน้าร้านไปทำมะเขืออะไรครับกูไม่ได้เปิดร้านขายครับ กูปล่อยของมือสอง ของสะสม กูไม่ได้ขายมือหนึ่งครับ Blank Gun นี่ กูก็ซื้อมาสะสมครับไม่ได้ขาย ตัวนี้กูก็ซื้อมาสะสมครับไม่ได้ขายกูถึงได้ไม่ลงคลิป ตัวเนี้ย ไม่ชอบก็ปล่อยต่อ แต่ไม่ได้ว่าซื้อของมือหนึ่งมาแกะซีลออกมาแล้วมาเปิดขายเป็นล็อตล็อตล็อตอย่างนี้ไม่ใช่ บ้าหรือเปล่ากูจะมีหน้าร้านไว้ทำมะเขืออะไร ผมก็ขอโทษ ทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ครับผมขออนุญาตใช้คำหยาบนะ อยากจะบอกไอเด็กคนนั้นว่ามึงไปเล่นไกลๆครับ มึงซื้อพวงกุญแจลูกกระสุนมาไม่ต้องมาส่งให้กูดูก็ได้ พอมึงส่งมาให้กูดูแล้วมึงมาพิมพ์ทะเลาะกับกูเพื่ออะไรครับ มึงจะเห่อกระสุนพวงกุญแจอะไรก็เรื่องของมึงครับมีการมาบอกด้วยนะว่ากระสุนเป็นเหล็ก ขอโทษครับเหล็กส้นตีนอะไรครับกระสุนปลอมเนี่ยแม้แต่กระสุนจริงเนี่ยมันยังไม่ทำจากเหล็กเลย กระสุนปลอมมันจะไปทำจากเหล็กเพื่ออะไรครับให้มันขึ้นสนิมเล่น มันต้องเป็นซิงค์อลลอยเป็นโลหะผสมเป็นอะไรก็ว่ากันไป เสือกรู้ไม่จริงไง ขอโทษทีนะครับที่ต้องระบายในคลิปนี้คือมันเกรียนนะครับ ผมก็เลยบล็อกมันไปมึงบ้าหรือเปล่าเอา พวงกุญแจมาแล้วจะมาเทียบกับลูกไดไฟจริงๆผมแม่งโคตรไม่ไม่อยากทะเลาะกับใครเลยนะแต่มันอดไม่ไหวจริงๆไอ้พวกเกรียนพวกเนี้ย เลยขอพื้นที่ของผมเนี่ยเป็นที่ระบายแล้วกันเพราะว่าผมไม่ได้เจอคนเดียว พวกกินเกรียนอย่างเงี้ยมันมีมาเยอะ มีที่แบบว่าทักมาถามแม่งเป็นร้อยข้อความแต่ว่าไม่ซื้อผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ไม่เคยว่าอะไรใครเลย แค่อาจจะตอบน้อยลงน้อยลงไป เพราะว่ารู้ว่าคนเนี้ยมันจะถามไปงั้นแหละ ผมก็แบบไม่ได้ว่างมาตอบตลอดเวลา ไม่ได้ว่างมาตอบทุกคนทั้งวัน ยังมีคนอื่นที่ต้องที่ผมต้องตอบอีก คลิปนี้ผมอธิบายกลไกการทำงานอะไรทุกอย่าง ความแตกต่างระหว่างแก๊ปกัน blank gun อะไรผมเรียบร้อยไปแล้ว แล้วก็ได้ระบายอะไรไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็อยากจะขอว่าต่อๆไปนะครับ อย่าเกรียน คือมาถามไม่เป็นไร มาถามซื้อแล้วไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ ผมยินดีเสมอเผื่อโอกาสหน้าคุณอาจจะกลับมาซื้อกับผมก็ได้ ก็ไม่เป็นไร แต่อย่ามาเกรียนแบบนี้ครับ เอาพวงกุญแจมาขิงว่าแบบถูกกับลูกไดไฟ ปัญญาอ่อนครับ ผมขอโทษทุกคนด้วยที่ถ้าผมพูดคำหยาบพูดอะไรที่ทำให้คนอื่นฟังแล้วรู้สึกไม่ค่อยโอเคนะ แต่ผมก็ไม่ค่อยโอเคกับไอ้ปัญญาอ่อนนี้จริงๆครับ ก็ขอตรงนี้เป็นพื้นที่ระบายแล้วดัก เกรียนอีกหลายๆคนที่อาจจะเข้ามานะเพราะผมเจอมาเยอะละ ไงก็ขอบคุณที่รับชมมาจนจบคลิปนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็จะได้รู้แล้วว่าการทำงานของแต่ละตัวเป็นยังไง ตัวนี้แก๊ปกัน เปลี่ยนแก๊ปใช้ลูกซ้ำได้เรื่อยๆ ตัวนี้ blank gun ยิงแล้วเสียลูกเลย แต่ทำจากโลหะทุกกระบอก ตัวนี้ก็แก๊ปกันเป็นโลหะ แต่ว่าเป็นระบบชักยิงทีละนัด ใช้แก๊ปยัดเข้าไปในหน้าหัวกระสุน แล้วก็ ลั่นไกเสียงดังโป้งแล้วก็ชักยิง อันนี้ที่สะสมเพราะว่าไม่ใช่เพราะมันยิงสนุกหรือมันอะไรคือ มันสวยดี ไม่ปล่อยนะครับตัวนี้ คือเจ้าของเก่าเนี่ยเขาก็บอกว่าเลือกคนซื้อนะครับ ตัวเนี้ยตอนแรกเขาก็ไม่ปล่อย แต่ว่าพอเขาจำเป็นต้องใช้เงินเขาก็เลยปล่อย เขามีคนรู้จักที่มาตื้อซื้อเขาอยู่แต่เขาไม่ขายเพราะรู้ว่าคนนั้นจะเอาไปทำอะไร แต่ส่วนตัวผมเนี่ย ผมสะสมให้มันเป็นแบบนี้สภาพแบบนี้ ก็พอใจแล้วครับ มันสวยเป็นของสะสม